ดาราสาวมูฟออนเปิดตัวแฟนหลังวิวาห์ล่ม รักครั้งนี้ไม่คาดหวังถึงแต่งงาน หลังเคยต้องเจ็บช้ำเพราะวิวาห์ล่ม ล่าสุดดาราสาว แจมชรัฐฐา หรือชื่อที่หลายคนคุ้นเคย แจมเนโกจัมก็มูฟออนสู่รักครั้งใหม่เรียบร้อยแล้ว โดยสาวแจมเปิดตัวแฟนใหม่ มีชื่อว่าวีวีรพัฒน์หนุ่มตีดีกรีช่างภาพ แต่ถึงจะเดินหน้าสานสัมพันธ์กัน และรักกำลังแฮปปี้สุดๆ แต่สาวแจมก็บอกว่ารักนี้ยังไม่คาดหวังถึงการแต่งงาน เปิดใจคบคนนี้เพราะฝ่ายชายเป็นคนคิดบวก และตลกทำให้ตนมีรอยยิ้มและหัวเราะตลอดเวลา วันแห่งความรักที่ผ่านมาทั้งคู่ไปฉลองวาเลนไทน์เที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น ได้เห็นมุมน่ารัก และการเข้ากันได้มากขึ้น ไม่คาดหวังเรื่องแต่งงานแล้ว ยอมรับก่อนหน้านี้คิดถึงคนอื่นมากไปทำให้ไม่เป็นตัวเอง แต่แฟนคนนี้ทำให้ตนรักตัวเอง และเป็นตัวของตัวเองแบบเต็มที่